จงทำสิ่งนี้ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ ทุกคนคะ คุณลองหลับตา นึกภาพตามนะคะ คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกสดชื่น มีพลัง และคุณก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายของวัน หรือว่าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ตื่นมาด้วยความรู้สึกเฉื่อยชา อ่อนล้า แล้วก็เหมือนถูกบังคับ ให้ต้องลากตัวเองไปทำงานในทุกวัน แน่นอนค่ะ คุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะเป็นคนไหน และถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนวันของคุณ เปลี่ยนชีวิตของคุณ ให้คุณเริ่มต้นจากการเปลี่ยนพลังบวก เปลี่ยนความสำเร็จ และเปลี่ยนกิจวัตรในตอนเช้าของคุณให้ได้ซะก่อนค่ะ สิ่งที่คุณควรจะทำในตอนเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ มันไม่ใช่แค่กิจวัตรประจำวันธรรมดานะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก เขาได้ทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ และสิ่งนี้ล่ะค่ะ จะช่วยปลุกพลังกาย พลังใจ พลังสมอง ให้คุณพร้อมที่จะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ และงานของคุณก็จะออกมาได้ดีมากกว่าคนอื่นๆเป็นสิบเท่าเลยล่ะค่ะ หลายคนอาจจะมองข้ามความสำคัญของเวลาในช่วงเช้า บางคนจะใช้เวลาตอนนี้ในการเร่งรีบ รีบกินข้าว รีบอาบน้ำ รีบแต่งตัว รีบทำทุกอย่างอย่างร้อนรน คุณรู้ไหมคะ นักวิทยาศาสตร์ด้านประสาทวิทยา เขายืนยันว่าช่วงเช้าคือช่วงเวลาที่สมองของคนเรามีความตื่นตัว และก็มีประสิทธิภาพสูงสุด เป็นช่วงที่สมองยังไม่ถูกรบกวนด้วยข้อมูลมากมาย และเราสามารถโฟกัส เรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ การที่คุณใช้เวลาใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาในตอนเช้า หรือช่วงที่เขาเรียกว่านาทีทองนี้ได้อย่างชาญฉลาด ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ คุณจะสร้างวินัยและควบคุมความรู้สึกและควบคุมชีวิตได้ เมื่อคุณเริ่มต้นวันอย่างมีแบบแผน และคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องรีบเร่งอีกต่อไป ข้อที่สอง คุณจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สมองของคุณจะสดชื่น ได้รับการเตรียมพร้อม และคุณจะทำงานได้ดีแบบที่คุณไม่คาดมาก่อน ข้อที่สาม คุณจะลดความเครียด และคุณจะไม่รีบเร่งจนเกินไป เวลาส่วนตัวในตอนเช้าของคุณจะมีการจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะใจเย็นขึ้น คุณจะไม่ต้องวิ่งวุ่นเหมือนกับคนอื่นๆ ข้อที่สี่ คุณจะสร้างพลังบวกให้กับตัวของคุณเอง การเริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมดีๆ จะส่งผลต่ออารมณ์และทัศนคติของคุณตลอดทั้งวันค่ะ ดังนั้นนะคะ หัวใจสำคัญของการทำกิจกรรมในตอนเช้า คือการที่คุณต้องเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะมีประโยชน์และเติมเต็มชีวิตคุณได้ตลอดทั้งวัน เรามาดูกันค่ะว่ากิจกรรมเหล่านั้น คุณควรจะเริ่มยังไง คุณควรจะทำอะไรแบบไหน นี่เรียกว่าคุณจะต้องมีการลงทุนในตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นวันด้วยการตื่นเช้าขึ้น แค่วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที นี่คือรากฐานสำคัญ การตื่นเช้าขึ้นเล็กน้อยจะทำให้คุณมีเวลาสำหรับการทำกิจกรรมของคุณ คุณจะไม่เร่งรีบมากจนเกินไป อาจจะไม่ต้องถึงขั้นตื่นตีสี่ตีห้า แค่ขยับเวลาตื่นเร็วขึ้นกว่าที่คุณเคยตื่นปกติเท่านั้นเอง คุณรู้ไหมคะ มีพนักงานคนหนึ่งที่ชื่อคุณเจนเป็นพนักงานออฟฟิศ เขาเคยตื่นเฉียดฉิวกับเวลาทำงานในทุกเช้า แล้วเธอก็จะกดเลื่อนนาฬิกาปลุก เพื่อที่จะให้นอนต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง บางวันเธอก็ไปทำงานสาย บางวันก็ต้องเร่งรีบ บางวันก็ต้องหงุดหงิดเพราะว่ารถติด บางวันก็ทำให้เธอทำงานแย่ลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเธอได้รู้ความลับข้อนี้ เธอตัดสินใจตื่นให้ไวขึ้น สามสิบ นาที นั่นแหละค่ะ เธอมีเวลาในการเตรียมตัวในตอนเช้ามากขึ้น เธอพบว่าแค่การไม่ต้องเร่งรีบในการดื่มกาแฟและการแต่งตัว กลับทำให้เธอรู้สึกสงบมากขึ้น และเมื่อไปถึงที่ทำงาน เธอก็พร้อมที่จะเริ่มงานในทันที อารมณ์ก็ดี ไม่ต้องมานั่งหงุดหงิด ไม่ต้องมานั่งปรับอารมณ์ และนี่เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานของเธอก็ได้รับคำชมจากเจ้านาย งานก็ทำได้ออกมาดี แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง การเปลี่ยนกิจวัตรน้อยๆ เล็กๆนิดเดียวแต่สามารถทำแบบนั้นได้ทุกวัน กลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ข้อที่สอง ทันทีที่คุณตื่นนอนคุณจะต้องเติมน้ำให้กับร่างกายค่ะ ดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แก้ว เพราะว่าร่างกายของคนเราขาดน้ำมาตลอดทั้งคืน การที่คุณดื่มน้ำเปล่าสะอาดๆทันทีที่คุณตื่นนอน จะช่วยกระตุ้นระบบทำงานของร่างกาย กระตุ้นการขับของเสีย และก็ทำให้สมองของคุณตื่นตัวพร้อมที่จะใช้งาน คำแนะนำนะคะ หาขวดน้ำวางไว้ใกล้ๆกับที่คุณจะสามารถมองเห็นและหยิบดื่มได้ทันที ทันทีที่คุณตื่นแล้วหยิบมาดื่ม ทำให้ได้แบบนี้ในทุกวัน ลองสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณดูค่ะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าถ้าคุณทำสม่ำเสมอต่อเนื่องในทุกวัน คุณจะเห็นถึงความสดชื่นของสมอง คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปของระบบขับถ่าย คุณจะเห็นถึงการดีขึ้นของผิวพรรณของคุณ คุณจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าใครทำแบบนี้เป็นประจำมาหลายปีแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ว่าการตื่นมาแล้วดื่มน้ำในทันที ช่วยให้ชีวิตของคุณดียังไง ข้อที่สาม เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆบ้างเล็กน้อยในตอนเช้า อาจจะเป็นการยืดเส้นบนที่นอน หรืออาจจะเป็นโยคะท่าง่ายๆ หรือแค่กระโดดตบ ซิทอัพ หรือเดินเบาๆ เวลาสัก ห้าถึงสิบ นาที หรือถ้าคุณมีเวลามากกว่านั้นก็สักครึ่งชั่วโมงก็จะดีค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้ายิมหนักๆ แค่คุณยืดเส้นยืดสายเบาๆ หรือออกกำลังกายเล่นๆง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต จะส่งออกซิเจนไปยังสมอง จะกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุข หรือว่าสารเอนโดรฟินนั่นเอง มีงานวิจัยรองรับว่าการออกกำลังกายเบาๆในตอนเช้า ช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นตลอดทั้งวัน ข้อที่สี่ ให้สมองของคุณได้รับอาหารที่ดี เราเองร่างกายก็ต้องการอาหารที่มีประโยชน์ สมองเองก็ต้องการอาหารเหมือนกันนะคะ อาหารของสมองก็อย่างเช่นการอ่านหนังสือดีๆ การฟังพอดแคสต์พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะใช้เวลาในตอนเช้า แทนที่คุณจะเปิดทีวีเพื่อจะดูข่าวลบๆ ข่าวดราม่า ข่าวที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่ เปลี่ยนมาเปิดฟังพอดแคสต์ ฟังเรื่องราวดีๆ ถ้าใครยังไม่มีช่องไหนที่น่าสนใจก็ต้องกดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้ได้นะคะ เพราะว่าครูเก๋เองก็มีพอดแคสต์สั้นๆ ใช้เวลาไม่นาน สามารถเปิดฟังเพื่อพัฒนาตนเองในเรื่องที่คุณสนใจได้ มีหลายหัวข้อเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าคุณมีช่องที่คุณชื่นชอบอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจ เลือกที่จะพัฒนาตนเอง หรือไม่ถ้าคุณไม่ชอบฟังแต่ชอบอ่าน ก็เลือกอ่านบทความที่ดี หัวข้อที่สร้างสรรค์ ทำให้คุณได้มีแนวคิดใหม่ๆ ตัวอย่างคนสำเร็จอย่างบิลเกต ผู้ที่ก่อตั้ง Microsoft เป็นที่รู้กันว่าเขาอ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง เขาเชื่อว่าการอ่านคือแหล่งความรู้ที่ดีที่สำคัญที่สุด และเขาก็ทำสิ่งนี้ซ้ำๆทุกวัน บิลเกตประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาเองก็อ่านหนังสือค่ะ ดังนั้นคุณจะเริ่มต้นวันด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น มีไอเดียใหม่ๆที่ดีขึ้น และคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเติบโตได้มากขึ้น ข้อที่ห้า อย่าลืมที่จะหาเวลาฝึกสติ การฝึกสติ การทำสมาธิ การฝึกหายใจ หรือแม้กระทั่งการมีกระดาษสักใบเพื่อมาจดบันทึกความรู้สึก สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณสงบและผ่อนคลายมากขึ้น ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ การมีเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆเพียงไม่กี่นาที เพื่อให้จิตใจของคุณสงบมีสติ กลับเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยค่ะ บางคนถ้าถนัดแบบนั่งสมาธิก็ทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัด แค่คุณฝึกสังเกตลมหายใจเข้าออก หรือนั่งเขียนบันทึกสิ่งต่างๆ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้นแล้วค่ะ มันจะช่วยลดความฟุ้งซ่าน ช่วยลดความเครียด ทำให้คุณรู้สึกสงบ ทำให้คุณมีสมาธิ และคุณก็จะพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ของวันที่จะเกิดขึ้นได้ ข้อที่หก วางแผนเป้าหมายของวัน เขียนสิ่งที่คุณต้องทำอย่างน้อย สามถึงห้า อย่าง ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำงานหรือเริ่มกิจกรรมใดๆ ลองใช้เวลาในตอนเช้าเพื่อระบุว่า หนึ่งถึงสาม อย่างที่สำคัญที่สุดเลยที่คุณไปถึงที่ทำงาน หรือที่คุณจะเริ่มต้นวันว่าคุณจะต้องทำในวันนี้คืออะไร และคุณจะต้องทำให้สำเร็จ การที่คุณมีเป้าหมายชัดเจนมันจะช่วยให้คุณโฟกัสถูกจุด คุณจะไม่เสียเวลากับการทำงานไปเรื่อยๆ ซึ่งบางงานมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องทำในตอนนั้น ดังนั้นจัดลำดับความสำคัญ แล้วเริ่มต้นทำสิ่งนั้นให้ดีค่ะ อย่าลิสต์เยอะเกินเกินไปนะคะ บางคนเขียนออกมาเป็น สิบยี่สิบ ข้อสรุปแล้วไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลัง ยิ่งทำให้คุณวุ่นวาย ดังนั้นเขียน หนึ่งถึงสาม ข้อหรือ ห้า ข้อ เลือกสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะสร้างผลกระทบให้ได้มากที่สุด แล้วลงมือทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ ทุกคนคะ เห็นหรือยังว่าคุณทำกิจวัตรในตอนเช้า เป็นสิ่งที่คุณทำเป็นประจำในทุกๆวันอยู่แล้ว ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด หก ข้อภายในวันเดียวที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายากจนเกินไป อาจจะเริ่มต้นจากข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือแค่ข้อสองข้อที่คุณสามารถทำได้ง่ายที่สุด เพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์กับคุณ อย่างเช่นการตื่นไวขึ้น การดื่มน้ำ หรือการยืดเส้นยืดสาย เพียงเท่านี้คุณก็ได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆให้เป็นคนที่ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอต่างหาก คุณต้องทำมันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันทำงาน วันหยุด หรือวันไหนๆก็ตาม คุณต้องทำให้เป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ได้ต้องกดดันตัวเองนะคะ หากมีบางวันที่คุณทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คุณก็แค่เริ่มต้นใหม่ในวันต่อไป แล้วอย่าลืมที่จะปรับให้เข้ากับตัวเองด้วย เอาให้เหมาะสมกับตัวคุณ กฎหรือว่าข้อคิดความสำเร็จมันไม่ได้ตายตัวหรอกค่ะว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ มันเป็นเพียงแค่คำแนะนำ คนที่จะนำปรับใช้ให้เกิดประโยชน์คือตัวของคุณเองต่างหากว่ามันจะเข้ากับกิจวัตรของตัวคุณเองยังไง เมื่อคุณเริ่มต้นในการที่จะทำให้ตัวเองในทุกๆเช้าเปลี่ยนแปลงไป คุณจะพบว่าคุณจะมีพลังงานมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ และก็มีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ และคุณก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำในทุกๆเช้านี้แหละค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้กับคุณในทุกวันค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ